สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะฮะนายเอลเลอร์กันอีกแล้วนะฮะโอเคแล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Growtopia นะฮะ อี พี สองกันแล้วนะฮะก็ผมก็ ขออภัยด้วยนะที่ Growtopia part หนึ่งอ่ะผมไม่ได้เขียน อี พี หนึ่งนะผมรีบนะฮะ ก็ เออ วันนี้ก็จะลดคำหยาบลงนิดหน่อยนะก็นะ ผมจะลดคำหยาบลงแล้วกัน แล้วผมก็รอเพื่อนอีกสองคนเมื่อไหร่จะมาเนี่ยนะ ผมก็ขุด ผมก็ขุดอยู่เนี่ยฮะ ถ้าเกิดคุณได้ยินฟังเสียงดีๆนะก็จะได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งที่พูดนะคือเพื่อนผมนั่นแหละ ก็สังเกตตัวผมได้นะเพราะว่าตัวผมเนี่ยได้เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะมีปีกด้วยนะทรงตรงผมก็เป็นผมไฟ อ่าแล้วก็เออมีแว่นตานะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเขาบอกว่าให้มาทัวร์แมปของเขานะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นไม่ได้ผมขึ้นไม่ได้โอเคขึ้นได้ละ นะ ถ้าเกิดใครมีปีกเหมือนผมนะก็จะกระโดดสองครั้งได้สโลเน็ตนะเมื่อกี้สโลเน็ตมันขึ้นมา เออกด exit world ก็ได้นี่หว่าเออโคตรโง่เลย เออนี่ไง God Angel นะใครอยากได้ world นะนี่ครับ world ของเพื่อนผมนะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่านี่ก็มีสามสหายแก๊งนะฮะไอ้นี่ก็คนไอ้คนนั้นน่ะแหละให้เห็นไหมครับ โอเคนะฮะ ก็ไอ้คนเมื่อกี้ก็เป็นเพื่อนเรานั่นแหละเพื่อนอยู่ใน เอ่อปอเหมือนกันนะฮะ เออ โอเค เดี๋ยวจอใหญ่ก่อนนะก็จะเห็นว่าวันนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยไหมครับ มีหน้ากากหัวกะโหลกนะฮะ แม่ เป็นแก๊งเดียวกันเลยนะฮะ ใส่ชุดเหมือนกันนะฮะ ผมก็เหมือนกันปีกก็เหมือนกันหัว จมูกอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะนี่ฮะฝาแฝดเลยไหมฮะ แม่ เดี๋ยวนี้ไปกรูดเก๊กหวย อ้าวไอบีมันมาว่ะ เดี๋ยวดูกล้องดิกล้อง เอ่อเพื่อนผมบอกว่าปล่อยมันไปให้เหมือนควายนะเอ้ยเอ้ย เอ้ยที่จริงเราก็มีนะไอ้นั่นอะที่จริงเราก็มีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมพา เอาเหรอ ให้มันเหรอโอเค เดี๋ยวผมจะพาเอ่อทุกท่านนะเข้าไป ในดังในรังเก็บของพวกเรานะฮะ ถ้าเกิดใครเข้ามาในเซิร์ฟนี้คนหนึ่งน่ะเดี๋ยวผมจะให้ของของผมนะฮะซึ่งเป็นของที่มีประโยชน์มากนะฮะ ซึ่งผมจะให้เสื้อของผมนะที่จับที่ซื้อมาได้นะเสื้อของผมที่ซื้อมาได้เดี๋ยวผมจะให้นะถ้าเกิดใครเข้ามานี่ฮะ เสื้อเยอะแยะเลยฮะ มีหมวกซานตาคลอสด้วยฮะ ก็นะ ของแอดมินเซิร์ฟอะผมไม่เอาให้เขาหรอก แต่ถ้าเกิดเป็นของเราเนี่ย เราจะให้ แบบของมึงอะเราจะไม่ให้เว้ย แต่ถ้าเกิดเป็นของกูอะกูจะให้แน่นอน อย่างเช่นเออหมวกซานตาคลอสเนี่ยเนี่ยของเรา เออ ใช่ อย่างเช่นหมวกซานตาคลอสของผมเนี่ย ผมก็จะให้เหมือนกันนะ คนละหนึ่งหมวกนะ ไอ้นี้นะ ผมไม่ให้นะ ไอเนี้ยไอเนี้ยผมไม่ให้ ผมไม่เอา ผมห่วงของมากเลย แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้นะ กด sub กันด้วยนะฮะ กด sub กดไลค์กันด้วยนะ แล้วคอมเมนต์มาว่าผม แล้วผมก็ แล้วก็ เอ้ย แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าผมพลาดตรงไหนบ้าง แล้วก็สอนวิธี craft ให้ผมด้วยนะ ว่า ต้องการ ในการ craft ของเนี่ยโอ้เมล็ดเยอะมากเลยฮะ เดี๋ยวฮะ ผมขี้เกียจเดินฮะ set spawn แม่งเลยฮะ แน่มาโผล่ตรงนี้ โอ้ สวยว่ามีนี้ ประกายวงเว้งวาวาวเนาะ สวยเนาะ อ่า แล้วมาดูต้นไม้กันเถอะนะ ต้นตรงนี้คือ grass plant tree นะฮะ ซึ่งผมยังไม่ได้เขียนชื่อทีนะ ชื่อ ป้ายอ่ะ เออ ตรงนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วเป็น dirt tree ตรงนี้ lava tree อ่า เดี๋ยวขึ้นไปดิ โอเค ถ้าเกิดใครมีปีกนะฮะ ก็จะกระโดดสองครั้งได้ ซึ่งปีกเนี่ย คุณสมบัติมันจะไม่เหมือนกันฮะ คือจะมันแตกต่างกันนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ lava tree sand tree นะฮะ ตรงนี้อะไรวะ note block tree นะฮะ แล้วก็ draw tree เอ่อ เอ่อ ก็ sack tree หรือเปล่า โอเค เพื่อนเรียกนะฮะ โอเค ไหนอะ เดี๋ยว อ๋อเหรอ นะฮะ ก็ ถ้าเกิดฟังดีๆนะฮะ ถ้าเกิดฟังดีๆนะฮะ ก็จะได้ยินเสียงคนนี้นะ ถ้าเกิดใครฟังไม่ดีก็ไม่ได้ยินนะ โอเค หัวเราะทำส้นติ่งอะไรครับ อ่ะ มาตรง ที่ผมบอกว่าต้นไม้อ่ะ ตรงนี้คือ dark orange tree dark orange block tree นะ ตรงนี้ก็ grass tree อ่า ตรงนี้ก็เป็นป้ายเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นป้ายคนละชนิดนะ เดี๋ยวก่อนนะ ไปด้านหลัง อ่า ตรงนี้ก็ เออ เออ ประตูแบบเปิดปิดเปิดปิดอะ เออ นั่นแหละ ตรงนี้ก็ wood เอ่อ wood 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 platform tree นะฮะ ถามว่าจะ สอน จะเป็นสอนวิธี craft หรือไม่นะฮะ ก็เร็วๆนี้นะ ก็จะสอนวิธี craft นะฮะ พวก พวกต้นไม้ พวกต้นไม้หลายๆนะฮะ ก็จะ สอนนะฮะ แต่ว่าผมยังไม่รู้เลยว่าตัวเองว่างหรือเปล่านะฮะ โอเค เออ ไม่รู้ กำหนดงานตัวเองไม่ได้ไง <laughs> เอาแล้วใครเอา small log มาไว้ตรงเนี้ย ฮะ small log อะใครมาไว้ตรงเนี้ย ไอบีมันเหรอ แล้วก็มี แล้วก็มี small log สองอัน แต่ว่าเราใช้งานอยู่ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมบอกกับดักให้นะ กับดักของคนสร้างคนเนี้ยไม่ธรรมดาฮะ ตรงนี้คือกับดักนะฮะ เนี่ย พอคุณขยายกล้องดีๆฮะ ข้างล่างจะเป็นลาวานะฮะ ซึ่งถ้าเกิดตกไม่ดีนะฮะ ก็จะร่วงเหมือนคนนี้ได้นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ตายเลยฮะ เนี่ย ผมมีเซนส์ไงน่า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 เนี่ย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 ดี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 เอาเดี๋ยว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 อีอีอัดกี่นาทีแล้วเนี่ย ดูสิกี่นาทีแล้วเจ็ดนาทีแล้วนะฮะ ในการอัดเกมเกมนี้ ซึ่งเกมนี้ก็มีละ ซึ่งเกมนี้ก็มีรายละเอียดนะ อืมอืมอืมเอาดิ เฮ้ย เนี่ย คนถ่ายก็โดนซะเองนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครคอมเมนต์มานะว่าอยากให้ผมคราฟอะไรก็บอกมาได้นะ ใต้ description เลยนะครับผม โอเค ไม่ ไม่ เขาอาจจะ เออเห็นเรา เห็น เขาอาจจะเห็นเราคราฟไง เห็นเราคราฟ เอ้ย ขอเมล็ดดิ ต้องการเมล็ดไปปั๊มเพชร ไม่ให้ด้วย เอ้ย เกือบแล้วไง กูเกือบโดนแล้วไงเหี้ย ใครเข้ามานะ ก็จะได้ของรางวัลจากผมนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าคนนี้จะให้หรือเปล่านะ Noti เอ็กซ์ ที เอช นะคะ อ่า อย่างของโหดเลย เห็นไหมครับ เขาบอกว่าอย่างห่วงโหด เอ้ย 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 ใครเจอคนนี้นะฮะ ทักทายได้นะฮะ นี่นะฮะ ตามชื่อเลยฮะ แล้วหน้าตา เอ้า บีม เนี่ย บีมมันเข้ามาวะ อ่า channel ก็คือ เอ่อ channel เขียนไปเลยฮะ W W A E X P O นะฮะ นี่คือ channel ของเขานะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ อ่า คน แล้วคนนี้มี channel บอกครับ ไม่มีฮะ <laughs> ไม่มีฮะ มีแค่สองคนนะ ที่ทำรายการ channel อยู่ร่วมกันนะ เอ้ย ไม่มีไอ้แพลตฟอร์มติดแล้วอะ เราไปทำลายไปหมดแล้วอะ ตรงไหน ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ นี่เหรอ ตรงไหน พ่อมึงดี มา เออเออดีเออดีดี ไอ้บีมทำได้ป่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย วู้วู้ วู้ไอ้เหี้ย วู้ เกือบตก แม้ถ้าเกิดไม่มีปีกนี่ผมคงตายไปแล้วนะ อะไรอะไรอะ มันเขียนอะไรอะ เออเน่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 น่ะน่ะ เออช่างเถอะนะ ก็นะ เดี๋ยวถ้าเกิดอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะ คงคงโดนละถ้าเกิดใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ฮะนี่ฮะ ตามชื่อชื่อ world นะฮะนี่ฮะ โอเคฮะมาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันต่อนะฮะ ดูซิว่าถ่ายกี่นาทีวะนานจังเลย ถ่ายมาสิบนาทีแล้วฮะ สิบนาทีแล้วก็ไม่หวั่นนะฮะ แล้วมันกระโดดทำไมวะ โอเคเดี๋ยวไปดูรังเก็บของของเรากัน นะฮะ ซึ่ง เอ่อ อะไรอะคลิปวิดีโอของผมนะที่เกี่ยวกับเก็บเพชรเนี่ยผมมีที่จริงผมมีเพชรอยู่ประมาณ เอ่อสองร้อย สองร้อยห้าเม็ดนะฮะ ก็หายไปในสองร้อยนะฮะไปซื้อเมล็ดพันธุ์แบบพรีเมียมนะฮะ ก็ใครสั่งนะฮะก็ไอคนเมื่อกี้สั่งนะฮะ ให้ซื้อแบบพรีเมียมนะฮะ นี่ฮะ พรีเมียมจริงๆ พรีเมียม แบบพรีเมียมเนี่ย item pack เนี่ย เออ basic basic ไม่ใช่พรีเมียมนะ เออ basic ผม ก็ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ผมพูดผิดนะ ก็อภัยกันได้นะฮะว่าคนภาคก็จะเอ่อความจำสั้นเอ้ยเอ้ยความจำเอ้ย <laughs> คนกันซ้ำโว้งดิ นะความจำความจำสั้นนะฮะคนภาคข้อเอ้ยคนเล่นก็ ซ้ำพ่อมันดีเฮีย อุ้ย ลืมนะขออภัยด้วยมีคำหยาบโทษทีโทษทีครับขอโทษขอโทษขอโทษมีคำหยาบนะ ก็ขออภัยด้วยที่มีคำหยาบนะ นี่เราไม่ได้ถ่ายเล่นๆนะเราถ่ายจริง เออโคตรลำบากเลย รู้งี้ทำประตูนั้นดีกว่า ประตูวาร์ป โดนแล้ว เดี๋ยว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 ทางขึ้นมันซะชิบหาย ไอบีมันโดนแล้วเงี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย อ่าขึ้นได้แล้ว เฮ้ย เออ ขึ้นโคตรง่ายบอกตรง นี่นี่นี่เห็นไหมขึ้นโคตรง่ายเลย เอ้ยกัปตันแจ็ค กัปตันแจ็คกับเอ่อ อะไร นบ มันคืออะไรวะ yes อะไรอะ <laughs> บัตมี <laughs> โอเค กด นะฮะ อ้าว อะไรวะ แบนไปไหน แบนฉันทำไมวะ คุณดูหน้าตาของ Growtopia ดูดีๆนะฮะ ดูดีๆนะฮะ ดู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  ดูนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟอบ นะสองคนนะดูนะ โอเค ซูมสองคนละ โอ้ คุณดูนี่ <laughs> เออหาความสนุกใส่ตัวซะหน่อย จากนั้นเราก็มาเล่นกันต่อเลยนะ แป๊บนึงฮะ จุ๊บ โอเค โอ้เย่เย่เย่ โอ้ยโอ้ยเย่เย่เย่ โทษทีด้วยนะฮะ เมื่อกี้